สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับ และนี่กับผมก็ จะแนะนำให้ท่าน ไปพบกับ คุณนาผู้หนึ่งครับ เพิ่นว่ามี ไม้เท้าฤาษีโผล่ขึ้นมาที่บริเวณบ้านครับ สามารถ ขอหวยได้ด้วยครับ เชิญชมคลิปครับ
น้ำกันนี่ คบกันมานานแล้วนี่เรื่องเพิ่นกับเพิ่นเป็นผู้ปฏิบัตินี่นะ คือมีปฏิบัติดี มันก็ได้ดีนะคือว่าคนเนาะเฮ็ดหน้าก็ได้เขาเนาะ ไปรับเขาก็จับติดคุก
คือปานตัว ตั้งแต่สิบปีแล้ว
เขาว่านั่นสิได้มาเฮ็ดบันไดนี่
ที่ใดบอกคนว่าหลัง
เขาว่าสิมานี่
เราประสานกัน
เอาจังซี่ พ่อตานั่นมาเอาบ่ได้มันคนสิหลาย หลังเลขออกแล้วเมื่อใดก็ได้เพิ่นค่อยสิปล่อยเออเลขออก
มาเบิดทุกคนบ่นี่เลขออกแล้ว
มา เอาเลขก็สิมากิน
ถือก็ล่ะ เธอถือก็มาบ่
ไปนะ
ไม่เอาไหนเอาไหน
เฮามาแท้
สิเฮ็ดอีหยังจ้ะ
สิเฮ็ดบันได
บันไดอันนี้
เด้เพิ่นมาเฮ็ดใส่ล่างมาเฮ็ดใส่ล่าง
เขามาเฮ็ดเราทั้งเทิงผ้าม่านกับมันลูกโอ้เอียงก็ลูกสาวเพิ่น
เอาลงวัดตีกันจังซี่นะอย่าเว้าแนวอื่นไปลงวัดตีกันนี่ดู
สิมาเฮ็ดใส่ล่าง
ลงวัดตีแบบว่าสิมานอนที่บ่
นั่นอยู่ อันนั้นสิมา
แล้วบอกย่า
แล้ว
ลงวัดตีนี่ว่า
ไกลแล้วลูกสิมานอนนี่หยัง
มานอนข่าวเรียกเนาะ เดือนที่ยี่สิบแปดน้ำแล้ว
เออ
แม่นแม่น มานอนเท้าเลข
ไปสิแม่น้ำปูไปพุ่นน่ะ
โอ้
นอนอยู่บ้านที่เขาว่าวัดเจ้าฮอดกรุงเทพเราเลย
เขาก็มีรถตี
เดี๋ยว
คนละไปก่อนเท่าหรอก
อันขึ้นมาใหม่นี่เพิ่นมาใหม่คนเฒ่าปู่ฤาษี
ลูกขึ้นมาแล้วบ่
ขึ้นมาแล้ว
ยังมาแบบเบิดแล้ว
เพิ่นนำให้เราเบิ่งดู
เพิ่นขึ้นอยู่เฮียนบ่
ก็จังมาบอกมาเบิ่งมาเบิ่งแน่เด้อ
เราสิไปเบิ่งอยู่มันเนี่ยเป็นสั้นก็ให้บ้านใหม่มันยังอยากไป
บ่เป็นก็เบิ่งโลด
โอ้นี่บ่เอามันก็เปลี่ยนไปนั่นก็ไม่เท่าฤาษี
ไม่เท่ามาจากไสนี่
เออแม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม
อยู่เฮียนเพิ่น
ฮะอยู่เฮียนไผ
เฮียนแม่นี่แหละ
อยู่บ้านคุณแม่เล่า
โอ้
สามเจ็ดศูนย์
เบิ่งเด้อผม
บ้านนี้เลข
เบิ่ง
มันมีตัวเลขสามเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดสามก็
ตอนว่าหันเนี่ย
เจ็ด
เจ็ดสามศูนย์
เมียดดวงมัน
เจ็ดเจ็ดสาม
มัน
เขาก็ขึ้นมา
เจ็ดสามศูนย์
เมียดขึ้นมาวันมันเป็น
แต่ว่าของข่อยมันบ่อันนั้นเด้ของข่อยมันบ่เห็นของ
อ่านี่ค่ะไม่เท่าฤาษีแต่ว่าตัวเลขสิอยู่
ไม่เท่าฤาษีขึ้นมาจากบ้านเพิ่นบ่
ค่ะขึ้นมาจากบ้าน
หลัง
มีอันเดียว
ข่อยบ่
อยู่อยู่หลังบ้านเจ้าอ่ะอยู่กลางบ้านเจ้าบ่
บริเวณบ้าน
อยู่บริเวณบ้านบ้านบ้านเจ้าอยู่บ้านนี่หยัง
บ้านใหม่
บ้านใหม่อำเภอ
โอ้
อำเภอเพ็ญมีไม้คันเท่าขึ้นมาซื่อๆน่ะ ห่วย
ถ่ายมือมัน
อ๋อคือวางสั่นเป็นรูปขึ้นมา
เป็นรูปนี่เนาะ
ก็เหมือนกับกับแบบว่าค่อยๆขึ้นเนาะ
หลังหลังจากข่อยสิเห็นอันนี้ มันมีร่างทรง
อืม
ร่างทรงบอกข่อยว่า
ครับ
ของของเจ้ายังอยู่เด้อเพิ่นสิเอาไปพิงไว้ต้นไม้ให้เจ้าว่าซั่นตา
อืม
มันมีหยังตัวกะถ้าเบิ่งถึงเวลาเจ้าสิได้ดอก เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาพิงไปถ่าเจ้าอยู่
ไปถ่ายเบิ่งมือ
บ่ทันถึงเวลาเจ้าสิได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
วันพุธวันพุธนี่
งามปาน
อันนี้ล่ะเพิ่นว่าซ้ำนี่เด้อซ้ำนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นบอกข่อย
อันนี้อันนี้เป็นไม้คันเท่าของอีหยังครับเนี่ย
ฤาษี
ของปู่ฤาษี
ขอปืนฤาษีหยังครับ
เจ็ดเจ้าอิหยังก่อน
บ่บ่บ่เพิ่นบ่บอกเพิ่น
โอ้
ร่างทรงประตูนั่นบ่ได้ถามชื่อแล้วเนาะ
ว่าเป็นเอ่อไม้เท่าฤาษีนะครับเอาสั้นก็ได้ครับ ครับครับครับโอ้โพ
ไม่เท่าฤาษีนะคะ
โพขึ้นมาให้เห็น
ค่ะพุดขึ้นที่บ้านคุณแม่แม่หยังก็จ้า
ครับ
แม่บุญสิงห์
แม่บุญสิงห์อยู่บ้านใหม่นะคะอำเภอเพ็ญเนาะแม่เนาะ
โอ้
แม่นบ่
ร้านผ้าม่านสาวคนนี้ร้านผ้าม่าน
บ้าน
เจ้าว่าเบิ่งตาเดียด
ตะเดียนไว้ไป
โอ้แปลกเนาะแปลกแปลกแปลก
แม่บ่ได้อันเดียวเด้
บ่ธรรมดาเด้
แม่ได้หลายอย่างแล้ว
พี่อยู่บ้านน่ะ อยู่บริเวณบ้านเนี่ย โอ้เจ้าได้หยังแน่อยู่บริเวณบ้าน
มันไม่เห็นรูปมันก็บอกบ่ได้
โอ้
จังมาขันไปเมืองน้ำเล่ากันส้ม
ไปเบิ่งไหมไม้เท่ากายสิทธิ์
ที่นี่มัน อันนี้
ไม้เท่าฤาษีครับไม้เท่าฤาษีครับ
งามนะอันนี้
อื
งามอยู่นี่
งามงาม
มีหอดห้อยเพิ่นนะถามมีพ่อเป็นหยังเนี่ยเนาะพ่อเนาะห้อยเราอยู่ของพระเนาะ
นี่อยู่ห้องพระ
โอ้
งามอยู่นี่งวดนี้งามขนาดนี้
เป็นแปลกประหลาดด้วยเนาะ
ค่ะ
ไม้เท่าฤาษีว่าท่านครับ
สีเม็ดบักขามอยู่ไม่เท่า
ท่านผู้ชมครับ
งามงาม
งามมากเลยโอ้ขึ้นมาเองว่าท่าน
ตัวเลข
เออ
ใช่ไหมคันลูก
เห็นตัวเลขเป็น
กล้องไหนว่าให้บ่เห็นตัวเลข
สามศูนย์เจ็ดบ่เฮียง
มันมาเป็นหยังมาพาดพิงถึงไผบ่เป็นหยังบ่อยู่
เป็นหยังครับ
กับแม่นี่แม่ก็สิอนุญาต
ค่ะว่าเป็นหยังดอกแม่
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ต้นไม้เขา
มันเป็นของเฮาไหม
ต้นพร้าวขายพญา
แล้วก็คันไปก็ไปเอาถ้าเห็นเลขก็ไปเบิ่งเอา
จ้ะ
แล้วแม่ก็จะบ่บอกแม่สิขอให้บ่บอกว่าตัวใดตัวใดแม่จะบ่เบิ่งแม่จะบ่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วว่าจะบ่จะว่าบ่เดือดร้อนมาจับเราแล้วก็สิว่า
บ่บ่แม่บ่ได้จับ
ผู้ใดจะมาจับ
จะว่าผู้เฒ่ามันก็ยาก
โอ้
บ่จับแม่ขอย่านไปเอาของข่อยหนีจังซี่นะแม่
ย หนีโอ้ย
โอ้ยแม่นเพิ่นเอานี้คันปูอยู่กับเฮาเพิ่นกัน
โอ้ย
แม่
มันกลับมาคือเก่าเด้อ
ผู้ใดไปเฮ็ดเล่นเฮ็ดนี่ได้ดอก
โอ้ยก็เป็นของเฮาเนาะ
บ่อยากเอาไปนอน
ผู้บ้านเฮาเนาะ
ว่าเป็นหยังดอกคุณแม่
เกี่ยวพันแม่จังแต่ขอนพุ่นเนาะ
อืม
ขอนน่ะมันคือนิทานเรื่องของแม่น่ะ
ที่
เพิ่นสิเป็นเป็นขอนขอนไม้ใหญ่ๆอยู่ในวัดบัดนี้
แต่แล้วยาวเลย
ใหญ่นี่
นี่หยังเจ้า
มันบ่ขึ้น
ใหญ่ผู้นึงอยู่อุดมมามาขอกับอยู่น้ำแม่กับบอกใหญ่ไปเอาคืนนั่นมันเวลาเดียวกัน
อืม
ลูกหลานสั่นมาขออยู่น้ำแม่ให้แม่มาอยู่น้ำแม่เด้อแม่เห็นลูกแล้วว่าสั่นแม่อยากมาอยู่น้ำลูกแม่อยากเห็นลูกใส่ชุดงามๆให้แม่ว่าสั่นเสียงผู้หญิงบัดอยู่บ่ได้บัดแม่นผู้ใดมาขออยู่น้ำกูสั่นแม่ก็ไปหาล่างส่งนี่บัด
เอาดีๆเด้อ
ไปหาปูขาวนี่ล่ะ
หาซื้อแต่หมองเดียวมันใจบัดเที่ยมื้อเช้าเขา
ผู้ใดมาขออยู่น้ำลูก
หลายบอล
มาเห็นลูกแล้วอยากให้ลูกใส่ชุดงามๆให้แม่ว่าสั่นมันบ่จักบ่สั่นปูขาวว่าจักแล้วแม่เนี่ยแม่ไปทุบมือน่ะกูบอกไป
ระวัง
ลูกเจ้าอยู่ไสไปหาเอาน้ำเอาเจ้าเห็นเขาอยู่ไสเจ้าก็ไปขออยู่น้ำเขาโลดสั่นปูขาว่า
กระดังบาท
ดัง
บาดนี้
นี่ก็สร้างเขาเอาไป
มันสิเอาให้อยู่น้ำอยู่บ่ล่ะว่าสั่นปูว่า
เขาลงออกแล้วบัด
โอ้ยคันมาพาลูกพาเต้า
วันนี้ที่ซื้อได้
เป็นนั่นเป็นนี่ลูกบ่เอาลูกบ่ให้อยู่ว่าสั่นแม่ว่า
เขาก็สิขายออกทีละสอง
คันมึงนี่ตัวแม่งก็ให้อยู่ว่าสั่นปูว่า
เดี๋ยวนี้ก็อุก
แม่ใส่สิมาเฮ็ดให้ลูกตายแม่ใส่สิมาเฮ็ดให้ลูกอดอยากว่าสั่นปูขาวบอกแม่ค่อยเอาดิบัดแม่ค่อยลีโตนแม่ค่อยรับ
ซื้อก็ไปซื้อ
เอาเอาก็เอาคันปูว่ามันสั่นปูว่าดีก็ดีคนปูผ้าเอาก็เอาว่าสั่น
เขาบอกกัน
บัดนี้ปูก็มา
อย่าอย่าซื้อหลาย
อันมึงสิเอา
เขาโกงเขา
มึงไปซื้อหมากไม้มาได้เก้าอย่างปูสิผ้ารับปูสิผ้าเอาว่าสั่น
เนี่ย
ปูหั่นล่ะไปรับแล้วก็ถือศีลมาปูล่ะเป็นครูบาอาจารย์เป็น
ถามแล้ว
ที่เพิ่งน่ะ
วันนั้น
ก็อยู่มาอยู่มาก็เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
แม่นี่เขา
ก็จะมีเรื่องแปลกๆขึ้นมาให้เห็นเรื่อยๆแมันบ่แม่
อืม
แต่งวดที่ผ่านมาน่ะ ก็คือมีคนไปถ่ายรูปเห็นสามเจ็ดศูนย์เนาะแม่
นั่งคุยกัน
กันตัดหกประตูมันก็สิได้สามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสามสามเจ็ดมันก็สิถูกเนาะศูนย์สาม
นั่นน้ำพระเจ้าดอกว่าให้เราล่างล่างเพิ่นขึ้นมาแล้วหลังจากเพิ่นขึ้นมาแล้ว ก็เลยมีร่างทรงอยู่ผู้หนึงก็เลยถามเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นไปเบิ่งมาเพิ่นอยู่บ่ได้ที่ร่างทรงคนน่ะก็ได้
ค่ะ
ไม่ได้จันเนาะ
ไป
พอทำที่บ้านร่างทรงมายังได้เบ่งมื้อนั้นน่ะ
อ้วน
เออเราอยู่บ่ได้แล้วว่าคล้ายๆมีนัดไปเอิ้นแล้วมา
กูเลย
เออมีนัดไปเอิ้นแล้วมาเราก็อยู่บ่ได้แล้วว่ามีหยังกันน่ะ
โอ้ย
ทางนี้ว่าซั่น
วัดข่อยแล้วว่าฝันมาเพิ่นเราลูกไปเอาให้แม่เลขว่าสั่นมาตบงอนแล้วสามบาทปัวปัวอยู่สั่น
แล้วเรามาหาแม่พ่อตู้นั่นน่ะ
สั่นคือตื่นสวยแถวบาทนี่ว่าสั่นตียังเก็บอยู่แล้วว่า
มีคนว่าจากเจ้า
สามมาแห้งเด้อซื้อสามแปดสามเก้าสั่นบาทเราบ่เอาเราเอาตั้งแต่สี่เก้าอย่างเดียว
จากเขาอี
เอาล่างความเราบ่เอาเอาแต่ของเรานะ
ไม่เจ้า
คันมันเราเอาสามมาเพิ่นมาตีเราบ่เอาสามใส่ยังวะ
ได้แพงก่อนเลย
อ่าสุดท้ายเพื่อให้ท่านผู้ชมได้พิจารณารับชมนะครับ ว่ามันความเป็นจริงมันเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบได้นะครับ อ่าเป็นความเชื่อนะครับ เอ่อของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วแต่พวกท่านจะพิจารณาแล้วผมก็จะพยายามติดตามคุณน้าผู้นี้ต่อไปครับ เอ่อว่าเพิ่นอยู่อำเภอเพ็ญ ก็ในโอกาสต่อไป ผมก็จะติดตามว่า มันมีความเป็นไปได้ขนาดไหนครับ ก็มีสิ่งแปลกปลอม ขึ้นมาอยู่บรบรบริเวณบ้านเพิ่นเป็นประจำเลยครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดเอ่อกระดิ่งติดตามผม เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด อ่ากุมภาพันธ์นี้ จะมีการเอ่อ ทอดต้นเงินนะครับ ทอด ต้นเงินถวาย วัด อ่ากุดแห่ครับ กุดแห่พัฒนาราม ก็ในวันนั้น พระอาจารย์ ก็จะให้อักษรมงคลไปพร้อมๆกันนะครับ จะเป็นภาคเช้าครับ อ่าทุกคน จะได้อักษรมงคลไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันที่วัดกุดแห่นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ครับ ขอบคุณครับ